ข้าวบ้านๆเพื่อนๆ ถึงจะผัดเป็นดอกหอมนะครับ นะ ง่ายๆบ้านๆ ก็ อร่อยนะครับดอกหอม ผัดใส่ไก่สับนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม
น่ากลัว
ยังไงอีกอะนางปีก
กลัวปากฉีกเจ้าค่ะไม่ไหวแล้ว ฝรั่งนี่จะกินจะอยู่ทุกคนนะ ข้าไปนะคะคุณพี่ ไปนางปีกเจ้าค่ะ
มันหอยเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ เพิ่มความเข้มข้นและความอร่อย ยินใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ ใช้น้ำปลาก็ได้ถ้าใครมีนะครับก็ใส่ซีอิ๊วขาวก็จะอร่อยขึ้น ยอด พี่วินชิมแป๊บ กินทั้งไก่ด้วยเลยนะ อร่อยมากเพื่อน
ไม่ดี
วินเคี่ยวให้เขาสุกอีกนิดนึง
นางผินนางแย้มไม่มาช่วยหรือ
ถามหานางผินนางแย้มเหรอเจ้าคะ
กับข้าวง่ายๆนะครับเพื่อนๆเราทำกินเองตามแบบฉบับ
เอ๊ะ หรือว่า
ของเรานะครับใครชอบแบบไหนก็จัดไป
ถาม
อะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันทำไม่ยุ่งยาก ก็ทำไปนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบกับข้าวที่มีเครื่องเคียงเยอะก็จัดไปแต่พี่วินชอบแบบนี้ครับ
อันนี้โอเคแล้วจ้ะ
พี่วินก็เป็นคนภาคกลางนะครับ
แต่ว่าถ้าอยากได้ผ้าสีม่วง
ก็กินง่ายๆแล้ว <laughs> ถ้าจะทำแบบเหมือนเพื่อนๆทำเครื่องเคียงเยอะนะทาง
สีดำแล้วก็สีเหลืองอ่อนอีกสักสองสาม
พี่วินทำไม่เป็นนะครับ แล้วพี่วินก็กินไม่เป็นด้วย
สีม่วง จากลูกว่าเจ้าค่ะ
ก็กินได้แบบผัดๆต้มๆอะไรพวกนี้ก็กินได้แบบแค่นี้เอง
สีดำจาก สีเหลืองอ่อน
นะครับเนี่ย
จากแก่นขนุนเจ้าค่ะ
เห็นไหม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาที่โรงครัวกันเดี๋ยวพี่มาย้อมผ้า
เนี่ยกับข้าวคนง่ายๆก็กินได้ตามแบบฉบับตัวเรานะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามพี่
เจ้าค่ะ ไปกันเร็ว เร็วเจ้าค่ะ
รับชมพี่วินทั้ง FC เก่า FC ใหม่ที่รับชมคลิปนี้นะครับ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
ขอให้ชมคลิปนี้อย่างมีความสุขแล้วก็เจริญอาหารไปด้วยกันนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยที่รับชมกันแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับ
แล้วเราจะเอาอะไรใส่อ่ะ ได้เลยเจ้าค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ได้จ้ะไป